เท่าแขนเลย ไม่รู้ว่าเบ็ดหนูจะงัดขึ้นได้ไงวะแปลกไอตอนแรกคันเล็กกว่านี้เป็นคันตกกุ้งอ่ะหนูงัดปลาช่อนไซโลอ่ะ งัดแบบ
นั่นขึ้นแล้วนะ
ไม่กลัวหัก โอ้ยเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จเย็น
เอาเผื่อวันนี้โดนอีก
เดี๋ยวนี้โดนอีกเมื่อวานก็ได้หนูเมื่อวานก็ได้ปลาวันนี้ก็ได้หนูโชคดีจริงๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ไปดู เจ้าถิ่นครับน้องมายืนตี คุยเก่งซะด้วย ไปเดี๋ยววันนี้ชมกันดีกว่าครับ มีผลงานหรือเปล่าอากาศเย็นมากครับวันนี้7 โมงแล้ว มีตามมากัดครับ มีตามมากัดครับกัดไม่โดนไม้แรกเลย โดนครับ โดน โดนครับ โดนจนได้ครับ โอ้โห ใสใหญ่ด้วยครับ สักครู่นะครับ โหตื้อสักพักโดนจนได้ครับ ถ่ายอยู่นะครับ โห ใสใหญ่ด้วยครับ นี่ครับปลาช่อนครับ ตื้ออยู่นานครับ กบยางJackzoนะครับสีดำครับ ตอนแรกก็สีส้มตีนะครับ มีไล่ครับกัดเบาๆครับ นี่สีดำลงไปครับตื้อสักพักหนึ่งโดนเลยนะครับ ตัวเบ็ดหลุดแล้วนะครับ โอ้ยนี่ครับไซส์นี้ น่าจะ โลหน่อยๆได้ครับใสสวยเลยครับ นะครับ ตอนแรกไล่ตีชะโดข้างในนะครับ ไม่กัดครับลมแรงครับอากาศเย็นลมแรงออกมาข้างนอกครับเอากบยางมาตี นี่ฮะ กบยางJackzoนะครับสีดำครับ ลูดขึ้นมาข้างบนเลย นี่ครับหมายเป็นคลองครับ คลองยาวเลยครับ ตอนลงมาตรงนี้ก็ตีไล่มากัดเบาๆเข้าทีนึงจุ๊บ แล้วก็มีไล่กัดลูกปลาล้อๆเนี่ยครับผมเลยตื้อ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 นะครับ โดนจนได้ครับผม สุดยอดครับกบยางJackzoครับยังไงก็ฝากนะติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ไปครับไซส์สวยเลยครับ แล้วก็เสื้อใหม่นะครับ ฟิชชิ่งสตอรี่ ครับ ไหนมา test เสื้อใหม่ครับสุดยอด งั้นฝากผลงานด้วยนะครับ ไปครับผมสวัสดีครับ แต่ตัวนี้ผมจะปล่อยไปนะครับ ไม่เอาไปทำกินดีกว่าครับ เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ ไซโลเลยครับ โอ้ยไปพอดีเลยครับ ยอดครับ